ชนิดาบุญเฉลิมคมเทิงคลั่งชื่อโด่งดังคารมสมศักดิ์ศรีเป็นนักพูดชั้นนำล้ำปฐพีใครถือดีมาโต้ ต้องโศกากราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านแขกผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนอื่นจากยติที่ว่ารวยความรู้หรือจะสู้รวยความรักดิฉันขอแปลยติก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพุทธศักราช 2554 ได้ให้ความหมายของคำว่ารวยไว้ว่า ได้มากหรือมีมากส่วนความรู้หมายถึงสิ่งที่สั่งสมมาจากการศึกษาเล่าเรียนการค้นคว้ารวมถึงประสบการณ์และความสามารถเชิงปฏิบัติและทักษะค่ะส่วนความรักหมายถึงการมีใจผูกพันด้วยความห่วงใยยกตัวอย่างเช่นความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วจากยติที่ว่ารวยความรู้หรือจะสู้รวยความรักจึงหมายถึง ทุกคนต้องการคนที่รักเราและคนที่เรารักมากๆไม่ใช่ต้องการเพียงแต่ความรู้มากๆเหมือนพวกคุณซึ่งไร้หัวใจและไร้ซึ่งความรักค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า รวยความรักดีกว่ารวยความรู้อย่างไรบ้างในทางปรัชญา ความรักเป็นคุณธรรมที่แสดงออกซึ่งความเมตตาความเห็นอกเห็นใจทั้งหมดทั้งมวลของมนุษย์ ในทางพระพุทธศาสนาก็มีเช่นกันค่ะความรักคือการให้และการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การให้ความรู้แต่ให้ด้วยความ รักนั่นเองค่ะและในทางวิทยาศาสตร์ความรักเป็นสภาพที่มาจากวิวัฒนาการของสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ เพื่อสนับสนุนความต่อเนื่องของสายพันธุ์โดยการอัศริฮะเฮเซฮะนั่นก็คือการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ถ้าหากความรักไม่ดีจริงนะคะคงไม่มีนักปรัชญานักเผยแผ่พระพุทธศาสนารวมกระทั่งถึงนักวิทยาศาสตร์คนใดไปค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับความรักเพื่อมาตั้งคำนิยามแบบนี้หรอกค่ะ ดังนั้น รวยความรู้ไม่สู้รวยความรักแน่นอนค่ะ ความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะระหว่างความรักกับความรู้นั่นก็คือความรักเป็นสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตรวมกระทั่งถึงมนุษย์นั่นเองค่ะ และเป็นสิ่งที่สามารถรับรู้และสัมผัสได้ค่ะ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ที่กำลังตั้งท้องกับลูกมีความผูกพันกันนั่นแหละค่ะคือความรักเป็นสัญชาตญาณไม่รู้มาก่อนเลยว่าลูกคุณจะออกมาเป็นหน้าตายังไง รู้แต่เพียงว่ามีแขนมีขามีหัวมีตามีจมูกแค่นั้นเองค่ะแต่ก็ยังรู้สึกผูกพันและรู้สึกรักแต่ความรู้ล่ะคะมันไม่ใช่สัญชาตญาณค่ะที่คุณจะมารู้ว่าสมการนิวเคลียร์มีอะไรบ้างสมการเคมีมีอะไรบ้างนอกจากคุณต้องศึกษาหาความรู้นั่นเองค่ะ และเมื่อเติบโตขึ้นมา คนเราเข้าโรงเรียนค่ะ ในสังคมของการเป็นอยู่การเรียนการทำงานล้วนแล้วแต่อาศัยความรัก ความเมตตา ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันของเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนๆที่ร่วมเรียน และวันนี้ ที่ดิฉันมาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าดิฉันใจรักและศรัทธาในวิชาชีพนี้ดิฉันจึงเลือกที่มาเรียนที่นี่ค่ะ และในวันนี้นะคะที่จริงไม่ได้มาแข่งขันโต้วาทีแต่เขาให้ดิฉันมาโชว์ค่ะ ถ้าดิฉันไม่ใจรักดิฉันก็คงไม่มายืนอยู่ณที่นี้เวลานี้ค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอยากจะฝากกลอนไว้กับ ผู้ซึ่งไร้หัวใจไร้ซึ่งความรักระวังนะคะ อยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวจนเยี่ยวหยด บรรจงตดเบาๆอย่างเศร้าหมอง เมื่อไหร่หนอจะมีใครมาจับจองเป็นเจ้าของหัวใจดวงนี้เอ่ยขอบพระคุณค่ะ
นะคะมาถึงเขาก็บรรจงเยี่ยวและ